สวัสดีครับวันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุม ไพ่ใบแรกเรื่องราวในอดีตของเขาก็คือได้ไพ่ ถ้วย9ไพ่ใบที่2ที่ได้ก็คือเหรียญ10ถ้วย9เนี่ยหมายถึงว่า ตัวของคุณเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย คุณสามารถที่จะ เข้าได้กับงานในทุกๆหน้าที่หรือว่า ความสัมพันธ์กับ คนที่ เป็นอะไรที่มันไม่มีใครอยากจะคุยด้วยอ่ะแต่คุณก็สามารถที่จะไปคุยกับเขา แล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับเขาได้ดี การเดินทางไปไหนการที่คุณอาจจะเป็นคนที่ support เขาทำให้คุณเนี่ยเป็นที่โปรดปรานของเขาเจ้านายคุณคนรอบๆข้างเพื่อนฝูงญาติสนิทเนี่ย เขาก็มองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็เหรียญ10เนี่ยมันก็หมายถึงว่า สิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ได้โอกาสต่างๆได้เป้าหมายที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณคิดว่ามันยากเนี่ยมันก็สามารถที่จะสำเร็จแล้วก็เกิดขึ้น ในตัวของคุณ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่คุณไปคุยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าโรยไปด้วยกลีบกุหลาบหมด คราวนี้เนี่ยเรามาดู ว่า ตัวตนของคุณไพ่ใบแรกคุณได้อะไร ไพ่ใบกลางเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ดาบ8นั่นหมายถึงว่า คุณเองเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ยากคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะหาทางออกยังไง มันอาจจะเป็นสิ่งที่ ค้างคาในจิตใจของคุณ ค้างคากับ บางสิ่งบางอย่างที่คุณไปทำอะไรแล้วมันทำไม่จบไม่สิ้น มันก็เลยเป็นปัญหาเหมือนสนิมที่มันเกาะ อยู่ในความรู้สึกของคุณ แล้วคุณเองเนี่ยก็อยากที่จะทำให้ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้น แต่มันเองก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้หมด มันก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันสูญเสีย ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก ยากที่จะตัดสินใจ ยากที่จะทำใจ แล้วก็ สิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะลืมเลือนมัน ไพ่ใบที่คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ นั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรออกหน้าออกตาได้ เหมือนคุณเนี่ย ถูกอยู่ในหลังม่านหรือว่าอยู่ในห้วงหุบเหว ไม่สามารถที่จะตะโกนเสียงออกมาเนี่ยแล้วทำให้คนเนี่ยเขาเห็นเนี่ยตัวตนของคุณทำให้คุณเนี่ยเหมือนอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่โลกของความเป็นจริงเหมือนถูกหลอกเหมือนถูกให้ทำให้รู้สึกงมงาย เป้าหมายที่คุณคิดไว้เนี่ยมันก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปถึงได้ นั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะให้มันหลีกไปให้พ้นจากชีวิตของคุณ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณได้ไพ่ไม้หก นั่นหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยอยากจะได้ความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยพบเจอกับความสุข ทำให้เราเองเนี่ยพบเจอกับงานที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ งานที่เราทำแล้วเนี่ยให้มันมีความทันสมัยเกิดขึ้นเพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยเป็นคนที่ทันสมัย เราจะไม่ยอมยึดติดอยู่กับอะไรที่มันเฉยๆ นั่นคือจุดที่ทำให้คุณเนี่ย เป็นที่โดดเด่นจากคนอื่นจากเพื่อนร่วมงาน จากลูกค้าที่เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาต้องการได้ คราวนี้เนี่ยเรามาดู สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณได้ไพ่ใบแรกคือไพ่ชาลอต อัศวินผู้พิชิตไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่เมจิกเชียน ไพ่ พ่อมด ก็คือว่าตัวคุณเนี่ยไพ่ชาลอตหมายถึงว่า มันจะมีสิ่งที่มันกำลังจะมาหาคุณ มันหมายถึงความสำเร็จที่มันอาจจะดูเยอะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยรอคอยมานาน การรอคอยของคุณเนี่ยมันก็สามารถที่จะพบเจอกับเป้าหมายที่คุณคิดไว้ได้ แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็ไพ่ Magician เนี่ยมันก็คือคุณก็พยายามที่จะแบบ อ้อนวอนความรู้สึกว่า คนรอบๆข้างเนี่ยให้เขาเข้าใจตัวคุณ ให้เขาเนี่ย ให้โอกาสคุณ แล้วก็ให้ คุณเนี่ยมีโชคมีลาภให้คุณเนี่ย พบเจอกับอะไรที่มันไม่ได้เลวร้ายเหมือนอย่างเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในอดีตคราวนี้เนี่ย ไฮไลท์ของคุณ คุณได้ไพ่ดาบ8นั่นหมายถึงว่าความเลวร้ายการตัดสินใจที่มันยากลำบากเนี่ยคุณเองก็อาจจะใช้สติแล้วก็ใช้สมาธิในการดูว่าอันไหนไม่จำเป็นแล้วเราก็ค่อยๆตัดไปในเรื่องบางเรื่อง แล้วก็ความสำเร็จมันก็จะค่อยๆตามมาเหมือนอย่างชาลอตอัศวินผู้พิชิต แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ Magician เนี่ยมันก็คือการที่คุณอ้อนวอนขอโอกาสจากมิตรภาพจากความสัมพันธ์ที่มันเลวร้ายให้มันกลับฟื้นคืนชีพมา ไม่เหมือนกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ